ถ้าไม่ปลอดภัยก็ตัดประกอบได้เลย เดี๋ยวเอาหมาไปตรวจ
ไป ตอนนี้ก็คือได้รับแจ้งจากชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ว่าพบวัตถุระเบิดนะครับ ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน แล้วก็ ชาวบ้านก็มาแจ้งชุด ของผู้กองแบงค์นะครับ
อ๋อ
แล้วของชุดผู้กองแบงค์นี่การผ่านการฝึกอบรมนะครับจาก
ครับ
เจ้าที่ EUD ของเรานะครับ การเป็นเจ้าที่ช่วยเหลือเราหรือเจ้าที่ EOR นะครับ ก็จะไปตีกรอบครอบทุ่นนะครับ ติดป้ายแจ้งเตือนว่าอันตรายจากวัตถุระเบิด แล้วก็แจ้งชุด EUD ของเรามาทำการตรวจสอบพิสูจน์ทราบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปตรวจสอบว่า วัตถุระเบิดที่การ ได้รับแจ้งจาก ชุดควบคุมทหารพรานนะครับ 1205 โดยรับแจ้งจากชาวบ้านจากไลน์เนาะ
ครับ
ว่าเป็นวัตถุระเบิดชนิดไหน เดี๋ยวเราไปเก็บกู้แล้วก็
อื ม
ถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้เราก็จะวางทำลายตรงนั้นเลยเนาะโดยมีน้องเก๋นะครับ
ครับ
วันนี้
<chuckles>
เจ้าที่เก็บกู้เราจะ
เจ้าหน้าที่เก็บกู้
เข้าไปทำลายเองวันนี้
สุดยอด
ไปกันเลยครับไป
ไป
เดี๋ยวเขาทำลาย เป็นจุดให้ดูเพราะว่าอย่างกรณีแบบเนี้ยเราจะวางทำลายจุดเดียวค่ะ เป็นจุดที่พบ
อ๋อจุดเดียวที่พบ
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่พบ แต่ว่าปกติแล้วเราจะมีการเข้าไปเก็บกู้ในแปลงที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ค่ะ ในพื้นที่ที่เราหา
ก็คือบริเวณ
เราก็จะรื้อถอนออกมาแล้วก็มารวมกันไว้แล้วก็เอาไปทำลายทีเดียว
อ๋อ
แต่กรณีแบบนี้มันเหมือนภารกิจพิเศษ
ก็
ที่มีชาวบ้านประชาชน เจ้าหน้าที่ไปพบทุ่นระเบิด
ครับ
หรือสัมภาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเขาก็จะแจ้งมา เราก็จะเข้าทำลายให้เขาเป็นจุดๆไป
อืม สามารถทำลายได้เลย
ใช่ค่ะ
ณจุดนั้นที่พบเจออ๋อ
ถูกต้องถูกต้อง แต่ถ้าในเป็นสนามทุ่นระเบิดที่เราต้องเข้ามีแผนที่จะต้องเข้าในการเก็บกู้ เราจะทำลายไม่ได้ในนั้น
เพราะ
พบเจอต้องเก็บกู้หรือถอนออกมา เนื่องจากIMAS ค่ะ มาตรฐานสากลของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
เขาถูกบังคับไว้ว่าห้ามมี โลหะปนเปื้อนอยู่ในพื้นดิน
ครับ
20 น่าจะ 25 มิลลิกรัมมั้งต่อตารางเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นคือการทำลายหนึ่งคือมันใกล้แนวชายแดนเราวางยิงทำลายค่อนข้างลำบาก
ครับ
เรื่องเสียงเนาะ
ใช่
สองเรื่องกฎกติกาของ IMAS นะคะ ก็คือห้าม เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเก็บกู้รื้อถอนออกมา เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่จะถามว่าแล้วทำไมเจอแล้วต้องรื้อถอนออกมาทำไมไม่ทำลายทำลายทำลาย
อ่า อืม
แต่การวางแนวทุ่นระเบิดเนี่ยมันจะวางแบบเท้าต่อเท้าเมตรต่อเมตร
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำลายลูกนี้เศษ
อีกลูกหนึ่งทำงาน
หนึ่งเลยเศษโลหะจะกระเด็นตามพื้น
เศษ
แล้วคุณจะใช้เครื่องตรวจค้นหา
อืม อ่า
ทุ่นอื่นยังไง มันก็ยากไปอีก
มันก็ต้องมาเก็บหาดูเศษอีกใช่
มันก็ต้องหาอีกหาเศษ เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงเนี่ยเราต้องพิสูจน์ทราบทั้งหมดค่ะว่าใต้ดินมันคืออะไร
<chuckles> อื
บางทีขุดมามันอาจจะไม่ใช่ทุ่นระเบิด
ม
อาจจะเป็นแค่ขวากตะปู
อ่า
แต่เราก็ต้องขุด เพื่อที่จะให้มันเคลียร์พื้นที่นั้นไปเลยว่า มันไม่ดังนะ ไม่มีสิ่งต้องสงสัยนะ
ตรงนี้ก็คือตามแนวชายแดนของเขตไทยกัมพูชาเส้นอรัญสระแก้วอย่างเงี้ยน่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง
เยอะค่ะเยอะ
เยอะ
จริง ๆ แนวเส้นเขตแดนไทยกัมพูชา มันเป็นเส้นสายการวางระเบิดเส้น K5 เนาะตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดง
อ่า อืม
มันก็ยาวมาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นจุดหนาแน่น จุดไม่มีจุดน้อยอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้นมาตลอด
โอ้โห
ทั้งแนว
แล้วตอนนี้
กว้างลอย
ที่เราเดินไปเนี่ย อะไรนะเขตทหารกัมพูชาอยู่ประมาณไหน
เขตทหารกัมพูชาอยู่ หมายถึงแนวเส้นเหรอคะ
ใช่แนวเส้น
จะเลยหลัง
ใกล้กันไหมครับ
จะเลยข้างหลังไปนิดนึง
เลยข้างหลังไปนิดนึง นี่มา นี่ถึงแล้วใช่ไหม
พี่ดอยดู
ใช่แล้วถึงจุด
ในหลักการทหารราบเรานะ
ครับ
เห็นไหมเขา
อ่าเขา
ยานพาหนะยานยนต์ไม่สามารถเคลื่อนผ่านได้แต่เป็นที่ราบ
ใช่ครับ
อืม
ยานพาหนะเลื่อนผ่านได้เราต้องอะไร
อ่าตรง
ทางช่อง
เห็นไหม หลังจากนี้ก็จะเป็นอะไร มึงเข้ามามึงเจอไง เจอเสร็จอันนี้เขาเรียกว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหม
เนี่ย ครับ
สิ่ง กีดขวางที่มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สิ่งมนุษย์สร้างขึ้นก็ สนามทุ่นระเบิด ทุเลตจากรถถัง
อืม
เพื่อให้การเคลื่อนอันนี้ วิธีการวิเคราะห์ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเขาจะวิเคราะห์อย่างนี้ แอเรียข้างบนถ้าเป็นฐานปฏิบัติการของทหารราบ ด้านล่างก็ต้องเป็นสนามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะวางลวดสะดุดอะไรก่อนที่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามจะขึ้นไปทำลายรังปืนกลแต่นี้อาจจะเป็นการเคลื่อนของยานพาหนะรถถังมั่งอะไรยานล้อเนี่ยเขาจะขุด เห็นไหมครับมันจะชนถังพอดี
อืม พอดีเลย
ใช่เห็นไหม วิเคราะห์ได้ว่าข้างหน้าเนี้ย มีแน่นอนอะไร อะไรครับเก๋
พื้นที่สังหาร
สนาม
พื้นที่สังหาร นะครับ อย่างวัตถุระเบิดที่เราเจอเนี่ยจากการแจ้งเตือนเราน่าจะเป็นPG มาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็เราก็วิเคราะห์แล้วว่าเอ๊ะทำไม PG มันต้องยิงเข้ามาตรงนี้ถูกต้องไหม
อืม
ถ้าเราเป็น ข้าศึกถ้าเราเข้าตีฐานเนี่ยเราต้องยิงด้วย อาวุธ
ใช่อาวุธหนัก
PG ก่อน
ครับ
40ก่อน
เปิดมาก่อน
เปิดถูกต้องไหมฉะนั้นมันถึงมีสัมภวุธ นะครับ PG อยู่ตรงเขานี่เราสันนิษฐานได้อย่างเงี้ยเวลาเข้าไปทำงาน ไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัย
อืม อ๋อก็คืออยู่ด้านบน
ใช่
ทำลายตรงนี้เลยครับหรือว่าไง
ถ้าไม่ได้ก็วางทำไมถ้าตรงนี้ถือว่าปลอดภัยไม่มีคนไม่มีสัตว์สิ่งของอยู่
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ปลอดภัยตรงที่ว่ามี ก้อนหินเป็นจำนวนมากก้อนหินเหล่านี้มันจะเป็นสะเก็ด
อืม
มันจะเป็นแฟลกที่มาทำลายเรา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาวิเคราะห์ว่ามันเคลื่อนย้ายได้มาทำลายตรงไหนโล่งๆได้ไหม
อันนี้ก็ไม่อยากรบกวนรบกวนไม่ได้ของชุดเก็บกู้ต้องปล่อยเขา
เดี๋ยว วิเคราะห์ก่อน
ใช่ครับ
ว่ามันสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม สรุปก็คือเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายมาทำลายในที่ปลอดภัยเพราะอันนี้ถือว่ายังไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่ามีอะไรครับเศษหินเป็นจำนวนมากพอเราจุดระเบิดปุ้งเนี่ยเศษหินต่างๆเหล่านี้มันจะมาทำมันจะเป็นแฟกกระเด็นเข้าหาตัวเรา
เศษหิน ครับ
ฉะนั้นเราจะหาทั้งที่โล่งนะเดี๋ยวเจ้าที่ไปประเมินว่าตรงไหนปลอดภัย นี่เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงใน ชุด EOD เรา
ครับ